อืม เปื่อยเลย อืม ตัวใหญ่ใหญ่ สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องอีสาน family กินแบบบ้านๆวันนี้สิพามากินนี่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มเปรตปลาไหลโอ้ยโตบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง ต้มแบบแซ่บๆเลยจ้ะ เผ็ดๆซวงๆนัวๆเลยเนาะจ้ะ ก็สิกินกับนี่ละจ้ะ แจ่วพริกป่นจ้ะพี่น้องจ้ะนี่ ตักน้ำใส่เลยเนาะจ้ะ พริกป่นปลาแดกตอนจ้ะ แซ่บๆคือเก่า มื้อนี้ได้แจ่วมาจ้ำนำจ้ะพี่น้องจ้ะโอ้ยบ่มีหม่องวาง วางนี่แล้วเนาะ แล้วก็สิมีผักจ้ะ มีผักมานำ ผักลวกจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็สิมีอ่า พริกป่นโรยพริกป่นจักนิดหน่อยเนาะจ้ะเพิ่มความเผ็ด โอ้สุดยอดไปเลยเอาเผ็ดๆเลยเนาะจ้ะ ปลาไหลต้มเปรตปลาไหลหรือว่าต้มเปรตเอี่ยนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ขออนุญาตดับคาวเด้อจ้ะ คือเก่าล่ะจ้ะ โอ้ฝากระเด็นออกเลย <laughs> คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะ ดับคาวน้อยนึง จ้ะ มาจ้ะพี่น้องจ้ะมาแซ่บๆนำกันบัดนี้ ซิมน้ำเลยเนาะ ซิมน้ำก่อนจ้า อืม สุดยอดไปเลยต้มใส่บักกอกนำเด้อจ้ะ ใส่บักกอกสองหน่วย เผ็ดๆนัวๆเปรี้ยวๆ อืม แซ่บๆนำกันเด้อเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ข้าวเหนียวคือเก่าจ้า มาเด้อจ้ะมากินต้มเปรตเอี่ยนนำกันเด้อจ้ะพี่น้องจ้า แซ่บๆเลยจ้ำแจ่วปลาแดกตอน แซ่บ ฮ้อนๆเลยจ้ะต้มเปื่อยๆ อืม เปื่อยเลย อืมเนื้อหลายฮะ ลองคอดีขนาดเลยจ้ะ ผักคะน้าจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มใส่สมุนไพรหลายอย่าง มีนี่พร้อมจ้ะ สมุนไพรของแท้ อืม เผ็ด เผ็ดเผ็ดแซ่บๆเลยจ้ะ อืม เอียนสดๆ ต้มสดฮ้อนๆเผ็ดๆเนาะพี่น้องจ้ะ แซ่บจ้ะ ใส่ใบกะเพราให้ใบกะเพราหน้าเฮาเนาะจ้ะเนี่ย ใบกะเพราน้ำโพนน้ำทงหน้าน่ะจ้ะ เผ็ดดีบ่แม่นใบกะเพราตลาดเนาะ อืม เปื่อยเปื่อยพี่น้อง วิธีฆ่าก็คือ เอาเหล้าขาวให้เพิ่นกินจ้ะพี่น้องจ้า เพิ่นกินได้สักพักเพิ่นก็สิ ตายจ้ะก็เลยบัดนี้ก็เฮาก็เอามาเฮ็ดกินเลยจ้ะ เนื้อบ่หยาบเด้อจ้ะ เอาเหล้าขาวให้กินเนื้อจะเปื่อยผุดี ต้มแป๊บเดียว ก็บ่หยาบ ผักคะน้าลวก เนื้อหลายๆ อ้าย ส่วงขนาดเลย เข้ากับบรรยากาศเย็นๆเลยเนาะจ้ะ แซ่บแฮง คะน้าลวกกวางตุ้งลวกจ้ะ อ้าย ไม่แห้ง ซดน้ำร้อนๆส้มๆนัวๆเลยจ้ะ ตัวใหญ่ๆเนื้อหลายๆเลยเนาะ แซ่บ แซ่บจ้ะ อืม ตัวใหญ่ใหญ่ อืมแซ่บหลาย เนื้อ เนื้อหลายหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ เหลือจ้ะพี่น้อง จ้ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูต้มเปรตเอี่ยนหรือว่าต้มเปรตปลาไหลเนาะจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะพี่น้องจ้าอ่าที่เหลือนี่ก็สิขออนุญาตกินนอกจอเนาะจ้ะรู้สึกว่าคลิปมันสิบกว่านาทีแล้วจ้ะพี่น้องจ้าอย่ามันโดนแห้งเนาะจ้ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชมจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆได้เฮ็ดคลิปต่อไปนะจ้ะพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ